สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่แอนนาจะชวนเพื่อนๆมาทำ ขนมเข่งชุบแป้งทอดนะคะ เป็นควันหลงตรุษจีนสารทจีนนะคะ ของเอาไว้ทานเล่นนะคะ มาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง มีขนมเข่งนะคะ พี่แอนนาเอาไปตากแดดไว้แล้ว แล้วก็หั่นเป็นนี่เป็นแผ่นๆแบบนี้ไว้แล้วนะคะ แช่เย็นไว้ค่ะ อยากทานเมื่อไหร่ก็เอามาทอดนะคะ วันนี้แป้งชุบทอดใช้เป็นแป้งสำเร็จรูปค่ะ แบบแป้งปรุงรสเรียบร้อยแล้ว วันนี้พี่แอนนาเลือกรสเผ็ดค่ะ วันนี้ก็อร่อยดีค่ะ ทอดแล้วมีรสชาติแบบเผ็ดๆนะคะ เพื่อนๆชอบยี่ห้ออื่นก็เลือกใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็มีน้ำนิดหน่อยค่ะ เป็นน้ำเย็นนะคะ แล้วก็น้ำมันสำหรับทอดค่ะ ไปลงมือปรุงกันเลยจ้า มาผสมแป้งกันก่อนเลยนะคะ อันนี้แป้งเขาปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่อนากะว่าทอดแค่ประมาณหนึ่งจานค่ะ ไม่เยอะนะคะ กะเอาก็ได้ค่ะเนี่ยประมาณ สามสี่ ช้อนนะคะ กะว่าทอดหนึ่งจานพอค่ะ ก็ผสมน้ำไปเลยนะคะ ค่อยๆเติมนะคะ ผสมแบบไม่ให้เหลวจนเกินไปนะคะ แบบว่ากะว่าเอา แป้งขนมขนมเข่งลงไปชุบแล้วให้มันเกาะติดขนมเท่านั้นเองค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นแป้งยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ ถ้าอย่างสมัยก่อนพี่ชอบใช้โกกิค่ะ เราก็จะใส่เกลือลงไปด้วยนิดนึงถ้าเป็นโกกินะคะ เดี๋ยววันนี้ใช้แบบรสเผ็ดค่ะ เปลี่ยนรสชาติบ้างนะคะ ก็อร่อยดีค่ะ ยี่ห้อนี้ ให้แป้งเหลวประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆกะได้เลยค่ะ แล้วก็เอา ขนมของเราลงไปคลุกเลยค่ะ เดี๋ยวไปตั้งเตาเตรียมทอดได้เลยค่ะ พี่นาเปิดเตา ใส่น้ำมันตั้งไว้แล้วนะคะ น่าจะร้อนแล้วค่ะ ชุบ แล้วก็ใส่ขนมที่เราคลุกแป้งแล้วนะคะ ลงไปทอดได้เลย ใช้ไฟกลางๆนะคะ เดี๋ยวทอดให้เหลืองกรอบก็ใช้ได้เลยค่ะ เหลืองกรอบใช้ได้แล้วนะคะ เราก็เอาออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขนมเข่งชุบแป้งทอดของเรา น่าทานไหมคะ จะกรอบๆแล้วกรอบนอกแล้วก็นุ่มในนะคะ ข้างในจะเหนียวๆแบบนี้นะคะ นี่ยังร้อนอยู่นะคะเพื่อนๆ ทานต้องระวังให้ดีนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันเมนูหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ ขอไปอร่อยกับขนมเข่งทอดก่อนนะคะ